สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายชวลิตทองด้วง หรือเสี่ยแป้งนาโหนด โพสต์คลิปเป็นครั้งที่สาม ยังตัดพ้อที่ไม่ได้รับความยุติธรรม เป็นเพียงคนเดียวที่ไม่ได้ประกันตัว แต่นายจรวดกลับได้ประกันตัวในข้อหาพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ พร้อมตั้งคำถามถึงการทำหน้าที่ของศาลในการพิจารณาให้ประกันตัว และยังแนะให้ทางศาลลองปลอมตัวเข้าไปดูในคุก
เอาในคิดกับแต่ว่าไม่ให้ ก็ประกันตัว รู้ไหมก็มีครอบครัวนึงก็ต้องเสียอะไรมึง ธุรกิจ เป็นบุคคลลงมาไล่ บางคนกับเมียไปจ้ะ ตันลงปลมตัวเข้าไปเล่ยุ่ยล่างมั่งนะครับว่าบันหรือคนที่ไม่ติดจริงก็ยังคนที่ไม่ได้ทำคดีครับของที่เวลาติดอยู่ อืม คดียาเสพติดมั่งคดีฆ่ามั่งที่ไม่ได้ทำ ลงปลมตัวไปเล่ทั้งที่ครับตัน แล้วทีนี้ตันนึกเล่ว่าครับ แม่ก็ประกันตัวนี้ก็ต้องเทียบทิศหลายอย่าง แต่ตันว่าเงินเหมือนกับตั้งเขานี่ก็ยึดทรัพย์ยึดลักทรัพย์มันแต่ก็ตำรวจก็ตามจับ ซึ่งถ้าว่าตันพิจารณาตามคำพิพากษาเอ่อตามคำฟ้องของตำรวจนั้น ศาลนั้นครับไม่ต้องมีก็ได้เพราะว่าเงินเดือนต่างเป็นสามพันล้านครับเพราะว่าต่างด้านนี้ก็ ยังอยู่ กี่พันคนแล้วผมเล่มันก่อนครับ ซึ่งที่ยุบแต่ว่าผมว่าครับถ้าเป็นแบบแบบนั้นไอ้ก็ได้อ่าตัดสินตำรวจเลยไม่ต้องมาพิจารณารู้คดีอาจารย์ด้านไอ้ผมต้องเปลืองเบี้ยขาทนายตำรวจครับ ให้ทุกคนต้องเปลืองเบี้ยขาทนายครับ ให้ทุกคนต้องเปลืองเบี้ย เชื่อกับมนุษย์ในการตีละมาแต่ละครั้งญาติพี่น้องก็ มาถึงพิจารณาตามคำตำรวจเชื่อตำรวจ ท่านลงนึกเล่ครับ ไอ้แกก็ไม่ครับว่างมือในจะจีนถ้าเมื่อคดีก้าวต้องกล้ำคือแม่ประกันท่านยืนมาเลยบอกมาเลยเขียนเลยคดีนี้ห้ามประกันตัวเนื่องจากว่าใช้อาวุธสงครามในการ เข็นฆ่าผู้อื่น อืมกำหนดเลยยาเสพติดเต่านี้แม่ประกัน ให้ชัดเจนเลยครับ ได้มีความชัดเจนกระจ่างไป ว่าคดีไหนมั่งแม่ประกันคดีบันบันปลื้อแม่ประกันไม่ใช่ว่าคดีที่ว่าก็ไปตุบหัวตำรวจ อ่าแม่ประกันผมโยรถวิ่งไปช่วย ว่าจะจับ นึกว่าคนไล่ โต๊ะคดีกันแต่ถ้าเป็นคนอื่นช่วยอาจจะไม่ปลื้อเราเป็นพลเมืองดีแต่เป้งช่วยกลายเป็นผู้ต้องหาครับ